นะ
แม่อ้อยใช่ไหมแม่อ้อยจะเปย์หักเครื่องใช่ไหม
ไม่อ้อยด้วยไม่ทันแล้วไม่ทัน
แม่อ้อยเปย์ใช่ไหม
เก็บแล้ว
เต็มหน้าเลยพี่เต็มหน้ากล้องเลยพี่
จ้าจ้าทีละคนนะแม่นะ
<laughs> พี่หล่อเต็มหน้ากล้องเลยพี่หล่อ
ถ้าไม่ยอมกันยังไงเดี๋ยวเปิดเวทีมวยให้
เออ
มาลองดูจ้าจ้าจ้า
ใคร ฮะ แม่อ้อย
มาจากกาญจนบุรีนะจ๊ะจ้า
ผอ.อยู่นี่
แม่จัดเสื้อเขาด้วย
ผอ.อยู่นี่
โอเค
ผอ.
โอเคนะแม่ขอบคุณครับจ้า
ต้องเข้าฝั่งนี้
ขอบคุณครับ
ใช่ผอ.ไม่มาฝั่งเนี้ยผอ.
เดี๋ยวจะไปเคลียร์กับ
ไปตรงกลาง
แดนเซอร์หนูแล้วขอบคุณครับแม่ครับ ยังไงจ๊ะแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะ ถ่ายได้เลยครับห้องน้ำอยู่ข้างหลังเวทีนะแม่เชิญ ก็จะถ่ายเลยนะโอเค
เขาจะลงมา
ขอบคุณครับ ยังไม่หมดนะแม่นะโอเค เดี๋ยวซื้อรถหนึ่งนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่มา ขอบคุณครับ โอเค ไป
ไม่ได้ร้องนานลืมเนื้อเปล่า
โอ้โห 1 2 3 4 5 6 คน ตอนนี้เลยครับ
เรียกแล้วเรียกแล้วค่าข้าวต้มมัดค่าข้าวต้มมัดยังไม่ได้
ขอบคุณครับ
ค่าข้าวต้มมัดนะคะ 13,400นะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กล้องไหน ครับ ต้องป๊อปปูล่าบอกด้วยว่าใครเต้นดีสุดหนูว่าหนูชอบใครหนูชอบใครหนูชี้เลยดีกว่า
หนูชอบใครหนูชี้เลยดีกว่า
โอ้โห1 2 3 4 5 6เขาให้มาคนละ100 200อันนี้ครับขอบคุณครับอุ้ย เหมือนหน้า เอาเท่าไหร่ดีจ๊ะ
ไม่เขินไม่เขิน
ไม่ให้เท่านี้แหละ
<laughs> จะถามเขาทำไมล่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่ใช่เอาค่าข้าวต้มมา
ขอบคุณครับ
หยิบให้ดีนะเธอหยิบให้ดีนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่นิตยานะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้หนูจะ
ฮะ ป้าไม่มา ดีแล้วไม่ต้องเข้ามา
ป้าไม่มาเขาถามหาป้านะจ๊ะ
เขาบอกเดี๋ยว
เขาถามหาป้านะจ๊ะ
จานนักดนตรีเดี๋ยวเป็นนี่รางวัลตบไหล่เอา
รางวัลตบไหล รางวัลตบไหล
ครับผมอะไรนะ ให้หนูเพิ่ม ให้เพิ่มคนหนึ่งขอบคุณครับ
สาวสนแต่คืนนี้ร้องเต็มมากประทับใจนะจ๊ะเพราะด้วยค่ะเพราะด้วย
โอเค ครับผมเหนือสิ่งอื่นใดครับต้องขอขอบคุณนะครับนายอำเภอดวงพรนะครับคุณอากรวงแล้วก็
เสียดายแม่วันกับแม่จุ๋มไม่ได้มานะคะขอให้ หายไวๆนะคะเหมือนหนูเลยนะคะสู้ๆนะจ๊ะ
นายกปัญญา ประทีปพรศักดิ์นะครับผมทั้งสองท่านนี้ด้วยครับขอบคุณครับ อวยพรวันเกิดแล้วครับให้คุณสุชาดานะครับ
หยิบน้ำผิด
ขอให้คุณสุชาดานะครับแข็งแรงครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอให้
อ๋อ
มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับคุณสุชาดานะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะฮะโบมา
ขำทำไม เอออายุมันขวัญ
เดี๋ยวเรียนเชิญแดนเซอร์ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยครับจานนักดนตรีด้วยไหน
เขามีไว้ให้ผู้ใหญ่อวยพรเด็กแล้วอายุมันขวัญยืน
ด้วยหมดเลยครับ หมดเลยครับนักดนตรีด้วย เรียงเป็นหน้าตักเลยจาน
พ่อพ่อชอบอวยพรให้หนูแบบนี้
มาเลยมาเลย มาเลยจาน
เออเหรอ
ช้าค่าตัวนะครับช้าค่าตัวนะครับ
ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงก็พอแล้วนะลูกเดียว
ครับ โดยเฉพาะมือกลองนะครับ แม่เขาชอบเป็นการส่วนตัว
ไม่ต้องอ้างไหมอะ สนุกมากวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆนะ
พร้อมไหมจ๊ะ ข้างหลังข้างหลังเป็นไง จ้าจ้าจ้า
เขาหยุด
อะไรนะ ไม่เห็นคุณแม่เห็นโอ้โหสวยออร่าจับนี่ใครไม่เห็นนะ
จุดเทียนเขาจะร้องเพลง
เป็นยังไงอ่ะพร้อม นับ1 2 3เพลงดังนะจ๊ะ1 2 3 1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ
เขาให้ร้องเพลงด้วยหรือเปล่าก่อนไอ้โบมึงทำไมไม่เคยใส่ เอาร้องเพลงไหม
คุณสุชาดา
คุณสุชาดา
ให้ร้อง Happy Birthday
อ่ะร้องเพลง Happy Birthday เห็นไหม
อ๋อ โอเคคุณสุชาดานะครับคุณสุชาดาอยู่ไหนฮะ
อยู่โต๊ะกลางเลยลูก
โอเค Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Birthday Happy birthday
Happy birthday เอาร้องเลยร้อง
Happy birthday to you ทำไมไมค์มันดับดับหายหาย
สุขสันต์วันเกิดคุณสุชาดานะครับ
เออไมค์มันดับดับหายหายนะ
อายุมั่นขวัญยืนครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม
เอาน้ำไปกิน
ครับผมขอให้ยิ่งใหญ่เหมือนเสียงกลองที่ส่งไปนะครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นแล้วแต่เราสิ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากคร บ
บ๊ายบายค่ะ
อะไรนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับไรอันไมค์หมดหนี้แชมป์200 สมัย วันนี้ให้ความบันเทิงกับทุกๆท่านนะครับอย่างมีความสุขและก็เป็นกันเองนะครับพร้อมกับกะรัตแบนด์นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันในวันพรุ่งนี้นะครับก็เชิญทุกท่านนะครับมาพรุ่งนี้เป็นลักษณะฟรีคอนเสิร์ตนะครับทีออแบนด์ตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับทีออแบนด์จากนั้นวงที่2มหาไทยวงที่3เมทัลนะครับเจ้าของเพลงบุษบานะครับก็ขอเชิญนะฮะแล้วก็วันที่5อย่าลืมนะครับมาชมนะครับคนด่านเกวียนนะครับที่นี่นะครับงานเทศกาลกินปลากินเห็ดอาหารรสเด็ดอำเภอด่านช้างครั้งที่18ขอให้ท่านเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพทุกประการขอบคุณครับ